อันนี้คือพิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้
ระวังไข่เหียซะ
ไข่เฮีย
<laughs> บ่ได้กิน <laughs> นางแนมนางไห่เลยเท่าไหร่
อุ้ย
นี่
อุ้ยเละเทะเบิดเลย จากถึงงามๆ
ไม้ละ79 บาท
ใช่ น่ากินมาก
โอ้ยพิซซ่าญี่ปุ่น
พิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้ดู
อ๋อ
คือน่ากินแห้งขายยังไงคะ
79ทุกอันพี่ยกเว้นหน้าเบคอนชีสเบคอนชีส89 บาท
มันยืดออกไหมคะ
อันนี้เป็นเชดดาร์
อ๋อ
อ๋อ อันไหนขายดีสุดคะ
ขายที่สุดจะเป็นหน้าเบคอนไข่เบคอนชีสเนี่ย
นี่แล้วดู
อันนี้ดั้งเดิมเบคอน original โรยปลาโอญี่ปุ่น
โอ้ยอันนี้คือพิซซ่าอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
พิซซ่าพันไม้
พิซซ่าพันไม้นะครับ
พิซซ่าญี่ปุ่น
อันนี้คือ
กินแล้วต้องร้องไห้
<laughs>
<laughs> หนูเอาอันหนึ่งอุ้ยลุงบัง
นี่
ไข่ชั้น ไข่ดาว
<laughs> ไข่ดาวไข่ดาว
อุ้ยไอเอาแล้วเดี๋ยวมันเฮีย
<laughs>
<laughs> จ้ะ
กินเลยไหมพี่หรือว่า
กินเลยค่ะ
เออ
ครั้งแรกเลยนะหนูไม่เคยกินเลยนะเนี่ยพันไม้เนี่ย
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยมันมีรสอะไรบ้างนะพี่
อันนี้เบคอนชีส
เบคอนชีส
เบคอนปูอัด
เบคอนปูอัด
เบคอนปูอัดเบคอนไข่กุ้ง
อ๋อเบคอนไข่กุ้ง
ขอบคุณค่ะ
แล้วอันเนี้ย
เบคอนสาหร่ายอันนี้ดั้งเดิมครับ
อ๋อดั้งเดิมเหรอ
original
อ๋อ original
original
เออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดนะคะหนูขอถ่ายก่อน
<laughs>
หนูขอถ่ายรูปอ๋อพี่จะราดใช่ไหม
อ๋อ มันต้องราดซอสใช่ไหม
โอเคพี่ราดซอสเลยค่ะ
ราดเลยราดเลย
ราดเลยราดเลย
นี่เดี๋ยวให้ดู
โอ้ตอนราดน่ากินมาก
โอ้ย
โอ้ เฮ้ยไม่เคยกินที่ไหนเลยนะเนี่ย
เพิ่งเคยกินครั้งแรก
กินยังไงอ่ะอ้าปากงับเลยเหรอ
จะตักให้ไง
<laughs>
จะได้กินง่ายๆเอาไหม
อ๋อ เดี๋ยวโชว์ก่อนค่ะทุกคน
นี่ นี่
อันนี้คือพิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้
ระวังไข่เหียซะ
ไข่เฮีย
<laughs> บ่ได้กิน <laughs> นางแนมนางไห่เลยเท่าไหร่พิซซ่าพันไม้เออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
อ๋อ
ขายมานานยังพี่เมื่อวาน
ขายเมื่อเช้า
<laughs> หยอกหยอก เดี๋ยวพี่เอาไม้แหลมแทงเลย
ขายมา3 ปีแล้ว
เออ
ขอบคุณค่ะอาริกาโตโกไซมัส
นี่
ให้
อย่ามาคาสมิดะเลยนะ
คาซามิ หุ้ยกินตรงไข่
เออเดี๋ยว แล้วดูไข่
ไข่เยิ้มๆเลย
อุ้ยดูไส้ นี่
ว้าว
พิซซ่าพันไม้ญี่ปุ่นนะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
อ๋อ อุ้ย
นี่
อุ้ยเละเทะเบิดเลย จากที่งามๆ สิมา
เป็นยังไงรสชาติ
นุ่ม
ข้างในมันเป็นอะไร
มันมีผัก
มันมีอะไรอีกข้างใน
แล้วก็มีแป้ง เฮ้ยมันคล้ายๆทาโกะ
คล้ายๆทาโกะ ตอนแรกเราว่ามันเหมือนไอซูชิ
เฮ้ยทาโกะ
ทาโกะเลยใช่ไหมคล้ายๆทาโกะอุ้ยขายดีมากเลย นี่นะครับอันนี้ พิซซ่าพันไม้อยู่ที่งาน JD นะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
เฮ้ยแซ่บ
มาลองกินได้นะ
ลุงล่างเมืองแซ่บ คล้ายทาโกะ
คล้ายทาโกะไม่กินทาโกะ
ใช่ คล้ายทาโกะเลย
ขอบคุณครับจ่ายเงินแล้วใช่ไหม
จ่ายแล้วจ้ะ
อันนี้ชีสอะไรนะพี่ เบคอนชีสเบคอนชีส79
เบคอนชีส
บาทครับ เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน
อร่อยนะคะทุกคนลองมากินได้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ